สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมไอซ์กับช่อง Next-Gen Club Ford ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรับชม Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak คันสีเหลืองที่แต่งหล่ออยู่ด้านข้างผมคันนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ของแต่งนะครับ ที่คันนี้ผมได้ตกแต่งให้กับคุณพี่ชนะนะครับ จะมีอะไรที่พิเศษจะมีอะไรที่ว้าวบ้างนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันต่อเลยครับ ไปรับชมเลยครับ โอเคนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับ เปิดตัวมาด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ จะมีเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Single Turbo นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ Bi-Turbo นะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นตัวท็อปขับ สอง นั่นเองนะครับ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และตัวท็อปที่สุดนะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และสีสวยๆที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ จะเป็นสี Luxury Yellow นั่นเองนะครับ หรือว่าเรียกว่าสีเหลืองนะครับสำหรับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับ คันที่อยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Bi-Turbo หรือว่าเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ ในส่วนของการทำงานของเทอร์โบนะครับ ก็จะแบ่งหน้าที่เป็น สอง ส่วนนะครับ และสำหรับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีนั่นเองนะครับ จะมีสีขาวมุก สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีส้ม และสีเหลืองคันที่แต่งหล่ออยู่ด้านข้างผมคันนี้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมดีไซน์ด้านหน้าตัวรถกับ Next-Gen Ford Ranger Wildtrak คันนี้กันต่อเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคนะครับสำหรับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak คันสีเหลืองที่แต่งหล่อคันนี้นะครับ มาพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าเราเริ่มกันที่ไฟนะครับสำหรับไฟนะครับในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับ จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี C Clamp แบบนี้นะครับ จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ด้วยนะครับ ส่องสว่างในช่วงกลางวันนะครับ และระบบส่องสว่างจะเป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเองครับ คันนี้นะครับผมได้เสริมอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับทำให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยการใส่ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับ การติดชุดครอบนะครับ จะไม่บังเส้นของ แอล อี ดี นะครับ ที่เป็นในส่วนของไฟ Daytime อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าความสว่างยังคงเดิมนั่นเองครับ ต่อมาครับกระจังด้านหน้าครับคันนี้อัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับเป็นกระจังด้านหน้าที่มีตัวอักษร FORD นะครับ คันนี้เลือกทำเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดบนหน้ากระจังแบบนี้เป็นสีส้มนั่นเองครับและในส่วนของ Next-Gen Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเป็นตัวท็อปขับสองนะครับจะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับที่อยู่กล้องด้านหน้าที่อยู่ตำแหน่งบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับตำแหน่งของกล้องเราจะคงคงเดิมไว้ที่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของกล้องใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตะแกรงนะครับช่องช่องรูระบายลมนะครับก็มีขนาดที่ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลนะครับในส่วนของเรื่องของลมที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับโอเคครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ป้องกันกันชนด้านหน้า ทั้งหมด สี่ จุดนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับจะมีเรดาร์อยู่ที่บริเวณนี้นะครับในการตรวจจับ วัตถุนะครับที่จะเข้ามาชนกับตัวรถนั่นเองครับคันนี้ด้านล่างตัดเป็นแข้งสี บอลเงินแบบนี้นะครับโอเคครับต่อขึ้นมาเลยครับสำหรับคันนี้ผมได้เสริมหล่อเพิ่มเติมให้กับสกู๊ปฝากระโปรงด้านหน้านะครับคันนี้ทำเป็นสี two-tone ให้ตัดกับตัวรถนะครับจะเป็นสกู๊ปนะครับทรงฟิตนะครับมีม้ามัสแตงโอเคครับดีไซน์ด้านหน้าตัวรถก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตัวรถกับ Next-Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับคันนี้กันต่อเลยครับไปรับชมครับ ต่อโอเคนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตัวรถกับ Next-Gen Ford Ranger Wildtrak คันนี้กันก่อนเลยครับ สำหรับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับจะมีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลนะครับทำให้เราได้ตัวถังบอดี้ที่กว้างขึ้นและใหญ่ขึ้นนะครับรวมถึงห้องภายในห้องโดยสารที่กว้างขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันก่อนนะครับด้านข้างจะมีการขยายของฐานล้อขึ้นมานะครับจะสังเกตว่าจะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับมีเส้นสายที่ดูมีความทัชมีความเป็นสันมีความมีความคมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับคันนี้นะครับผมได้เสริมอุปกรณ์เพิ่มเติมให้นะครับเป็นคิ้วล้อ หก นิ้วสีดำด้านแบบนี้ด้วยนะครับและที่คันนี้พิเศษกว่าทุกๆคันที่ผมเคยรีวิวไปนะครับคันนี้อัปเกรดให้นะครับเป็นยางนะครับล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับแต่ว่าที่พิเศษคือคันนี้ใส่เป็น offset ลบสี่สิบสี่ นั่นเองนะครับได้มีการยกตัวรถขึ้นด้วยนะครับเป็นหน้า สาม หลัง สอง นั่นเองนะครับพร้อมกับ ปรับตำแหน่งองศาต่างๆนะครับทำให้เวลาเลี้ยวนะครับไม่ติดแน่นอนนะครับผมโอเคครับในส่วนของด้านล่างนะครับช่วงล่างก็จะเป็นระบบดิสเบรกคู่หน้าและคู่หลังให้ด้วยครับต่อมาครับในส่วนของช่องระบายลมด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับมี อักษรคำว่า Bi-Turbo นะครับอยู่ที่ กลางช่องระบายลมแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัดด้วยสี Border Grey แบบนี้ด้วยนะครับ ต่อกันมาครับที่กระจกมองข้างครับกระจกมองข้างมีการดีไซน์ปรับเปลี่ยนใหม่ครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่มุมกระจกครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะครับในขณะที่เปลี่ยนช่องทางการจราจรด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับในส่วนของตำแหน่งด้านข้างนะครับและในรุ่นของ Next Gen Wildtrak นะครับจะมีไฟนะครับที่อยู่ใต้มุมกระจกแบบนี้นะครับเป็นไฟส่องแสงสว่างนะครับทำให้ผู้ใช้งานนะครับเห็นด้านข้างตัวรถได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับต่อมาครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับจะมาพร้อมกับ Smart Keyless นั่นเองครับ ปลดล็อกตัวรถได้อย่างง่ายดายครับแล้วก็ล็อกตัวรถได้อย่างง่ายดายนะครับเพียงเอามือสัมผัสไปที่บริเวณนี้นะครับเมื่อมีกุญแจอยู่ที่ตัวเรานะครับก็สามารถเปิดรถได้อย่างง่ายดายแบบนี้ครับ โอเคครับคันนี้ผมติดฟิล์มให้นะครับบานหน้า หกสิบ และรอบคัน แปดสิบ นั่นเองครับเสริมหล่อด้วยกันสาดข้างแบบนี้ครับและราวหลังคานะครับที่เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของ Wildtrak นะครับมีมาให้จากโรงงานเลยนะครับไม่ได้มีการเจาะตัวรถเพิ่มแต่อย่างใดครับติดตั้งสามารถใช้งานได้ครับคงทนแข็งแรงครับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับก็สามารถยึดติดกับแหล่งหลังคาเพื่อบรรทุกอุปกรณ์แคมปิ้งได้เพิ่มเติมเลยครับต่อกันมาครับ บันไดข้างครับกับดีไซน์การออกแบบใหม่ครับในรุ่นของ Wildtrak นะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับคันนี้ได้ทำการติด อุปกรณ์เสริมให้นะครับนั่นก็คือเบ้ารองมือเปิดนั่นเองครับป้องกันรอยขีดข่วนนะครับในขณะที่เราเปิดรถครับแล้วก็คันนี้สั่งออกแบบพิเศษนะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับจะสังเกตว่าหล่อมากๆนะครับผมอ่าสีเหลืองเราก็จะทำเป็นโทนสีดำตัดแบบนี้นะครับทำให้ด้านข้างตัวรถเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับโอเคครับต่อกันมาในส่วนของด้านท้ายเลยครับ ด้านท้ายนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับมีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลนะครับนอกจากการขยายฐานล้อที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับยังมีการปรับเปลี่ยนในตำแหน่งของช่วงล่างใหม่ด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับโช้คอัพนะครับในตำแหน่งของโช้คอัพนะครับมีการจัดวางตำแหน่งใหม่นะครับให้โช้คอัพอยู่นอกแคสซีนะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะครับหรือการเข้าโค้งต่างๆและก็ทำให้บรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นด้วยครับและ Next Gen Wildtrak จะมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดิสเบรกคู่หลังด้วยนะครับโอเคครับต่อกันมาเลยครับบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะนะครับมีมาให้ในรุ่นของ Next Gen Wildtrak ด้วยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่จะขึ้นไปหยิบสัมภาระบนท้ายกระบะแบบนี้ด้วยครับและอีกหนึ่งเอกลักษณ์ประจำรุ่น Wildtrak นั่นก็คือ Sport Bar นั่นเองนะครับจะมีมาในรุ่นของ Wildtrak เท่านั้นนะครับผมติดตั้งมาจากโรงงานนะครับคงทนแข็งแรงสามารถติดสิ่งของต่างๆได้นะครับในการที่เราจะไปแคมปิ้งด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับด้านหน้าด้านข้างก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายตัวรถกับ Next Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak คันนี้กันต่อเลยครับ โอเคครับต่อกันมาเลยครับกับดีไซน์ฝาท้ายแบบใหม่นะครับที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Wildtrak นะครับจะสังเกตว่ามีความเป็นมิติมากยิ่งขึ้นนะครับมีส่วน curve มีส่วนเว้าโค้งแบบนี้นะครับเพราะว่าเราได้รับ ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่อย่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองครับมีการปั๊มคำว่า Ranger นะครับลงไปที่ฝาท้ายแบบนี้นะครับทำให้ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับคันนี้เพิ่มเติมอุปกรณ์ให้นะครับโดยการติดสติกเกอร์ไปที่ ช่องคำว่า Ranger แบบนี้นะครับทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยครับมาพร้อมกับโลโก้ Ford ที่อยู่กลางฝาท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองถอยหลัง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม ไฟเบรกดวงที่สามครับถูกย้ายตำแหน่งมาจากด้านบนครับมาอยู่ด้านฝาท้ายแบบนี้ครับมาพร้อมกับมือเปิดแบบนี้นะครับและในรุ่นของ Wildtrak นะครับจะมาพร้อมกับฝาท้ายที่เรียกว่าเป็นฝาท้ายผ่อนแรงครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะครับสามารถเปิดปิดฝาท้ายได้อย่างง่ายดายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ในช่องกระบะท้ายกันบ้างนะครับสำหรับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับจะสังเกตว่า บริเวณซุ้มล้อนะครับจะมีความแคบลงนะครับแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าผู้ใช้งานนะครับสามารถบรรทุกพาเลทนะครับขนาดมาตรฐานนะครับขึ้นรถแบบนี้ไปได้เลยนะครับไม่ต้องยกสิ่งของลงจากพาเลทนะครับเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการใช้งานครับแล้วก็มาพร้อมกับช่องเสียบปลั๊กไฟนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลั๊กสามขานะครับหรือว่าเป็นช่องเสียบแบบที่จุดบุหรี่นะครับก็มีมาให้ในบริเวณท้ายกระบะแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับช่องแบ่งสัมภาระด้วยนะครับเพิ่มความเป็นระเบียบนะครับเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการบรรทุกสัมภาระบริเวณท้ายกระบะนะครับผมแล้วก็จะสังเกตได้ว่ากระบะ liner ของเจ้า Wildtrak นะครับจะไม่เหมือนของพวก Ranger เอ็กซ์ แอล ที หรือว่า อ่า Ranger Sport นะครับจะสังเกตว่ามีความเรียบของ liner นะครับสามารถนอนได้เลยนะครับต้องบอกว่าใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะครับนอนท้ายกระบะได้แน่นอนครับผมโอเคครับมาพร้อมกับไม้บรรทัดแบบนี้ด้วยนะครับสามารถทำงานได้จริงนะครับบนฝาท้ายนะครับเพราะว่าฝาท้ายของเรามีความแข็งแรงมากนะครับปลอดภัยแน่นอนครับ โอเคคันนี้ผม เพิ่มเติมอุปกรณ์นะครับกันชนท้ายคันนี้เราเปลี่ยนกันชนท้ายนะครับคันนี้เรายกกันชนท้ายของ Hamer นะครับติดตั้งเข้าไปนะครับต้องบอกเลยว่าหล่อเท่มากๆนะครับมีไฟถอยหลังมาให้ด้วยไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีมาให้นะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะครับห่วงลากจูงแบบนี้เลยนะครับผม จะสังเกตว่างานของ Hamer นะครับจะมีความเข้ารูปนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับเซ็นเซอร์ป้องกันกันชนด้านท้ายนะครับเราก็ย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับสามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองครับโอเคครับดีไซน์ด้านหน้าตัวรถด้านข้างตัวรถและด้านท้ายตัวรถก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมดีไซน์นะครับที่มีการออกแบบใหม่ในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger Wildtrak แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้กันต่อเลยครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ โอเคนะครับเรามาต่อกันในส่วนของดีไซน์ภายในตัวรถนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากพวงมาลัยกันก่อนเลยครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันนะครับน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่าคันนี้มีการเปลี่ยนล้อนะครับเป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาในการขับขี่ครับเพราะว่าพวงมาลัยไฟฟ้านะครับจะช่วยในส่วนของ น้ำหนักนะครับที่ให้น้ำหนักเบานะครับและในทางกลับกันนะครับเมื่อความเร็วสูงนะครับพวงมาลัยก็จะหน่วงให้อัตโนมัตินะครับมีความแม่นยำมากๆครับในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันครับเป็นพวงมาลัยที่หุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็เดินด้วยตะเข็บสีส้มนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของ Wildtrak เลยนะครับมาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับในส่วนของหน้าปัดดิจิตอลนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นหน้าปัดที่มีความละเอียดแบบ Full เอช ดี เลยนะครับแสดงผลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความร้อนอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับหรือว่าอัตราของเกียร์นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของอัตราน้ำมันต่างๆนะครับหรือว่าโหมดแสดงการขับขี่ต่างๆนะครับซึ่งคันที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับในส่วนของระบบการขับเคลื่อนสองล้อนะครับก็จะมีในส่วนของ โหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สี่ โหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง หรือว่าโหมด Slippery ถนนลื่นนั่นเองนะครับ ก็มีมาในรุ่นนี้นะครับ สามารถปรับโหมดการตั้งค่าได้นะครับ ที่อยู่บริเวณตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็แสดงผลที่หน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนี้ด้วยละกันนะครับ โอเคครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่มีเพิ่มเติมมาในรุ่นของ Wildtrak นะครับ นั่นก็คือหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองครับ เป็นหน้าจอที่ต้องบอกว่า ใหญ่ที่สุดในท้องตลาดนะตอนนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto นะครับที่เชื่อมต่อแบบไร้สายนั่นเองครับผม แล้วก็ที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ford นะครับนั่นก็คือระบบของ Ford Pass นั่นเองนะครับ ในส่วนของระบบ Ford Pass นะครับจะเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ใช้งานนะครับ โดยการเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถได้ สามารถปลดล็อกตัวรถได้ สามารถล็อกรถได้นะครับ เช็คพิกัดของตัวรถได้ หรือว่าเช็คพิกัดของศูนย์บริการได้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับแท่นชาร์จ wireless ไร้สายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าจอกันหน่อยนะครับ หน้าจอจะแบ่งการทำงานเป็น สอง ส่วนนะครับ ในส่วนด้านบนจะเป็นในส่วนของ multifunction และในส่วนของด้านล่างจะเป็นในส่วนของการ control ระบบแอร์เครื่องปรับอากาศต่างๆ ครับผม มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าครับ ในส่วนของในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ จะเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ใช้งานนะครับ เวลาเราขับรถนะครับ แล้วก็ติดไปเจอไฟแดงนะครับ เราจอดรถเรา ลดความเร็วนะครับ จนความเร็วหยุดนิ่งนะครับ เราสามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับ auto brake hold จะทำงานให้นะครับ แล้วก็ในทางกลับกันครับ ถ้าเราจะให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เราแตะคันเร่งเท่านั้นครับ รถก็จะเคลื่อนที่ให้เราเลยนะครับ เรียกว่าลดความเหนื่อยล้าจากการขับขี่ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ Wildtrak ให้มานะครับ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เดินด้วยตะเข็บด้ายสีส้มแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมี texture คำว่า Wildtrak นะครับ อยู่ ที่ พนักพิงแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำด้วยอ่าอันนี้ลูกค้าบอกชอบมากนะครับ แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระต่างๆนะครับ ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาให้แบบนี้ด้วยนะครับผม โอเค ภายในก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคนะครับ เราชมด้านหน้าตัวรถ ด้านข้างตัวรถ และก็ด้านท้ายตัวรถ รวมถึงภายในตัวรถ และเทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak คันนี้แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคาแน่นอนครับ คันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สีพิเศษคันนี้นะครับ บวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับ ก็ได้รับรถหล่อๆแบบนี้กลับบ้านไปเลยนะครับ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆ มากมายนะในรุ่นของ Next-Gen Ford Ranger Wildtrak สองพันยี่สิบสอง คันนี้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถ โทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ห้า นะครับหรือว่าจะทักคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับอยากให้ผมอธิบายส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่เลยนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาทดลองขับนะครับสมรรถนะของ Next-Gen Ford Ranger ทุกรุ่น หรือว่าจะเป็น Next-Gen Ford Ranger Raptor Next-Gen Ford Everest นะครับที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนครับมีรถให้ทดสอบแทบทุกรุ่นเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next Gen Club Ford ของผมด้วยครับผมขออนุญาตไปส่งมอบรถคันนี้กันก่อนแล้วครับตอนนี้คุณพี่ชนะมารอแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ